ครับมีความเชื่อนะครับโบราณว่าสิงโตเป็นสัตว์มงคลนะครับ มีลักษณะพิเศษนะครับของสัตว์หลายหลายประการมารวมกันนะครับ สิงโตมีนะครับเขาบอกว่ามีความเชื่อว่าสิงโตสามารถขับไล่นะครับ สิ่งชั่วร้ายออกไปจากหมู่บ้านหรือจากบ้านของเราได้นะครับและก็นำสิ่งมงคล เข้ามาสู่บ้านของเรานะครับ เพราะฉะนั้นชาวจีนนะครับจึงนิยมนะครับให้มีการแสดงเชิดสิงโตในเทศกาลสำคัญใต้ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ สิงโตที่เล่นกันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสิงโตทางใต้นะครับ สิงโตทางเหนือจะมีลักษณะ คล้ายๆที่เราเรียกว่าสิงโตปักกิ่งนะครับ ที่มีขนยาวตัวสีทองนะครับ แต่สิงโตที่เราเห็นกันและเล่นอยู่นี้ลักษณะจะเป็นของสิงโตใต้นะครับ ต้องใช้ความแข็งแรงของร่างกายนะครับคนที่ยก คนที่อยู่ข้างหน้าขึ้นนะครับต้องมีการฝึกฝนนะครับ ครับกำลังต่อตัวนะครับสิงโตต่อตัวนะครับเดินเป็นวงกลมครับ แสดงความแข็งแกร่งนะครับ
พ่อเราทำอะไร
น้ำอยู่ไหน
ฮะ
ไม่มาพ่อถือให้
เขาทำอะไร
โอเคนะครับนี่เป็นท่าใหม่นะครับของการแสดงสิงโตนะครับแสดงความแข็งแกร่งนะครับ การที่อยู่คนอยู่ข้างหลังนี่ครับยกตัวคนที่ถือหัวสิงโตนี่ต้องใช้กำลังอย่างมากเลยนะครับ
ไม่มีจังหวัดหนึ่งที่มันเป็นแบบอันนั้นมันไม่ใช่แบบ คนเดียวแล้วเขาไม่ได้แบบ แต่มันจะเป็นหน้ากากใหญ่ ก็
คนเสื้อชมพูนี่ก็สุยไปสุยมาถึงเอาเสื้อชมพูนี่ ก่อนจะขึ้นเสาก็จะไปเล่นกับเสียงกลองก่อนครับเล่นกับกลองก่อน เตรียมแล้วครับตอนนี้ตั้งท่าแล้วครับ ดูซิเสาสูงไหม วัดระยะก่อนนะครับ วัดระยะก่อนนะเสาสิสูงบ่นอสิฟิตบ่นอขาเรียบนี่ หาจังหวะครับตั้งท่าหาจังหวะครับ วัดมุมวัดองศาก่อนนะครับตอนนี้ ว่าเสาแต่ละด้านนะครับมีความสูงเท่าไหร่ ครับ กำลังกระพริบตาส่งสัญญาณวัดความสูงของเสาอยู่นะครับตอนนี้
เต้จะขึ้นดีหรือไม่ดี
คิดแล้ว สงสัยต้องขึ้นแน่นอนครับผมตั้งใจมาเนาะ
หรือจะไม่นะฮะหรือจะไม่ เอายังไงดี
ลังเลครับลังเลตอนนี้ลังเลอยู่แล้ว เอา
เอาละเอาละเอาละ เอา ไม่ถอย
โอ้ย ยังวัดก่อนวัดระยะอยู่วัดระยะอยู่
อย่าง
ยังบ่แน่ใจเถอะครับว่าสูงส่ำใดเนาะเสานี้ วัดไหนวัดไหน เอา
ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นเลยโอ้ผมจะมาขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอา
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ
ขึ้นแล้ว เอาแล้ว
โอ้ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
นั่น เอา
เป็นกำลังใจให้กับคณะสิงโตทอง ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีครับ
โอ้ยโอ้ย ใจหายแวบเลยนะครับใจหายแวบเลย สิงโตหลอกให้พวกเราตื่นเต้นนะครับ กำลังลังเลครับจะไปต่อดีไหม
หรือว่าเหนื่อยครับเนี่ย
วัดระยะต่อครับวัดระยะต่อเพราะว่าเสาแต่ละต้น สูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ
ยังไม่เหนื่อยนะครับยังไม่เหนื่อย
สร้างไปหยอกเพิ่นเนาะเนี่ย
เดี๋ยวก็โดนนะเดี๋ยวก็โดนนั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น นั่น แกล้งกันแล้วละแกล้งกันแล้วนะ โอ้เสือแดงนี่คือมา LD เนาะเนี่ยนะ
มิสไทยแลนด์ อันนี้อิงฟ้าตัวจริง
ถ่ายรูปจะเปิดแฟลชนะครับเพราะว่าแสงจะเข้าไปรบกวนสายตาของนักแสดงนะครับ
อันนี้อิงฟ้าหรืออิงอะไรฮะ
ไม่รู้อิงอะไรครับ อิงฝาครับอิงฝา สามารถถ่ายรูปได้แต่ห้ามใช้แฟลชนะครับรบกวนปิดแฟลชด้วยนะครับ โอ้ว่าเพิ่นจะนี่สั่นนะนี่
แล้วครับสั้นแล้วครับ
เอาสั่นสู้หรือจะสั่นหนีครับนี่นะ เอาขอเสียงปรบมือสดๆให้กำลังใจเพิ่นจังหน่อยนะครับเดี๋ยวโอ้ย
เอ้ ย
สูงนะครับเนี่ยสูงนะเสา2 เมตรกว่านะครับเนี่ย เอาครับตั้งหลักแล้วครับตอนนี้ตั้งหลักแล้วครับ ก้าวแล้วโอ้ โอ้ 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 เอา
อ้าว มีถอยหลังมีถอยหลัง
มีถอยหลังตั้งหลักครับ เอา โอ้ยโอ้
ต้องใช้ความแข็งแรงอย่างมากนะครับ
มากเลยครับมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ขาเสาก็เล็กๆเองนะครับยืนกัน2 คนนะครับเนี่ย เอา โอ้ โอ้ย คนดูเสียวแทนเลยนะครับเนาะ
นี่เป็นการแสดงที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรป้องกันเลยนะฮะ
ไม่มีครับไม่มีนะครับต้องอาศัยความชำนาญการฝึกซ้อมนะครับ
นะครับ
พี่อยู่ไหนอ่ะ หาไม่เจอเลย
การเชิดสิงโตนะครับคนที่อยู่ข้างหน้าและข้างหลังจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับในการย่างก้าวย่างเท้านะครับ
ครับต้องมีความสามัคคีนะครับเพราะว่าการก้าวขาต้องให้ถูกจังหวะ
ครับ ถูกจังหวะแล้วก็พร้อมเพรียงกันนะครับไปด้วยกันนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ
นะครับก็เป็นการฝึกฝนเป็นระยะเวลาหลายปีกว่าจะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดร
ครับ
สมัยที่ 72 อีกครั้งนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อการแสดง สวยๆแบบนี้การแสดงแบบนี้มาให้พวกเราได้ชมทุกปี
โอ้ย โอ้ย โอ้ ต้องดึงตัวให้ดีนะครับเนี่ย
ไปแล้วครับไปแล้
ไปแล้วเอา
ว รำคาญอีนางนี่เหลือเกิน
น้องอิงฝานะฮะนั่นน้องอิงฝา
อีนางอิงฝา
ขึ้นแล้วก็เราจะหาทางลงนะครับมันลงได้ไหมน้อง ขึ้นแล้วลงไม่ถูกครับตอนนี้ เขียวดอกเหมยแล้วนะครับเนี่ย